สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ชุดพ่นหมอกนะคะ อันนี้ซื้อในช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะคะ มีทุกแพลตฟอร์มนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็คือเขาจะให้มาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะหนึ่งก็คือเป็นหัวสีเขียวนะคะ เอาไว้ต่อก๊อกน้ำที่บ้านเรานะคะ สายสีดำๆนะคะ ก็คือเป็นสายที่ให้น้ำเดินนะคะ ตัวที่สามก็คือหัวที่เป็นสีส้มนะคะ หัวสีส้มอันนี้ก็คือจะเป็นหัวพ่นละอองน้ำนะคะ ตัวที่สี่เป็นลักษณะเหมือนตัว ที เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือให้เราเอามาต่อระหว่างสายสีดำนะคะ อยากพ่นน้ำตรงไหนค่ะ เอ่อเอาไปตัดสายแล้วก็เอาหัวตัว ที ต่อง่ายแค่นี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเซตนะคะ เป็นชุดที่เขาให้มานะคะ มันจะมีหัวพ่นตัวเสียบกับก๊อกน้ำสายสีดำนะคะ วิธีใช้ง่ายแค่นี้เลยค่ะ เอาตัวหัวสีเขียวนะคะ ต่อค่ะ เสร็จนะคะ อยากให้น้ำฉีดตรงไหนตัดค่ะ แล้วก็ใช้หัวสีส้มนะคะ ต่อค่ะ เราก็จะได้หัวพ่นละอองน้ำนะคะ น้ำจะแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับความดันน้ำของที่บ้านเราด้วยนะคะ ถ้าที่บ้านเราน้ำไหลอ่อนนะคะ หัวของน้ำจะไม่ออกเป็นละอองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สารพัดประโยชน์ค่ะ ใครอยากรดน้ำต้นไม้ อยากลดอากาศที่มันร้อนนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ